เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้ามีใหญ่ๆมาฝากนะวันนี้นะอายุ เจ็ดเดือนค่ะอายุน้องได้เจ็ดเดือนใหญ่ไม่ใหญ่พี่ดูเอาเลยนะคะ ใหญ่ๆสวยๆเลยพี่ แบบเก่งนะคะกินแบบเก่งเลยนะคะอายุเจ็ดเดือนจ้าคุณแม่น้องสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ คุณแม่น้องสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะส่วนพ่อพันธุ์ผสมผสมหลอดนะคะผสมน้ำเชื้อหลอดนะคะแต่ไม่มีใบ เจ้าของเดิมบอกว่า ใบสลับกันนะคะทีแรกบอกมีใบ ทีแรกบอกมีใบพอไปหาใบเอาใบมันไม่ใช่นะคะมันสลับกันนะคะส่วนพ่อพันธุ์โทรถามแม่ค้าได้แม่ค้าบอกบอกได้ค่ะว่ามาจากสายไหนพ่อพันธุ์อะไรนะคะเดี๋ยวบอกได้นะคะ ทุกคนค่ะแม่ค้าให้ดูหน้านะคะให้ดูตูดน้องนะคะ ส่วนพ่อพันธุ์หรือสายพันธุ์นะคะ โทรมาถามแม่ค้าได้ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้านะคะเป็นน้ำเชื้อหลอดนะคะแต่ใบมันสลับกันนะคะใบมันสลับกันไปเนาะเจ้าของเดิมบอกว่าใบมันสลับไปกับอีกหนึ่งเจ้าที่ขายควายไปแล้วนะคะ สวยไม่สวยดูเอาได้เลยจ้า คู่นี้แม่ค้าเปิดให้เป็นคู่นะแม่ค้าซื้อมาเป็นคู่ คู่นี้ขออนุญาตเปิดให้เป็นคู่นะคะ อ่ะดูความแตกต่างนะคะควายพันธุ์เด้อดูความแตกต่างควายพันธุ์เด้อ จะเห็นจังไดล่ะจังสิเห็นชัดๆนี่ดูความแตกต่างนะคะดูความแตกต่างควายสายพันธุ์ดีๆกับควายบ้านนะคะกับควายไทยเด้อ ตาแต้มแก้มจ้ำหนึ่งตัวเด้อ ดู แข้งขาใหญ่ๆนั้นหนาๆสันคอหนาๆนะคะ ใหญ่ๆเลยอย่าพลาดเลยคุณพ่อคุณแม่จ๋าอย่าพลาดเลยนะคะ สนใจรีบโทรมาเลยจ้าแม่ค้าเปิดเป็นคู่นะราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทคู่นี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทถ้ามีใบไม่ให้ราคานี้เด้อ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะถ้ามีใบแม่ค้าไม่ให้ราคานี้นะ เจ้าของเดิมบอกว่าใบสลับกันนะคะขายควายขายควายไป ขายควายตัวอื่นไปใบมันสลับกันนะคะ จริงๆทีแรกแม่ค้าไปดูเขาบอกว่ามีใบนะคะ จริงๆแม่ค้าไปดูเขาบอกว่ามีใบนะคะ พอไปถึงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันก็จริงค่ะแต่มันไม่ใช่นะก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นก็ตีเป็นราคาไม่ตีเป็นราคาแบบไม่มีใบผสมแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะจริงๆ ก็เป็นพ่อพันธุ์เดียวกันเพราะ บ้านนั้นเขาชอบนะคะบ้านนั้นเขาชอบพ่อพันธุ์ตัวเดียวที่ว่าเขาบอกว่าให้ลูกสวยนะคะ นี่ สวยนะคะท้ายสวยนะคะ ดูความแตกต่างได้เลยค่ะอายุน้องเท่ากันนะคะคู่นี้อายุเจ็ดเดือน ตัวนี้เตี้ยนะคะตัวนี้เตี้ยสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบสามนะคะตัวสูงสองสูงหนึ่งร้อยสิบห้านะคะตัวสูงสูงหนึ่งร้อยสิบห้านะคะอายุเจ็ดเดือนสูงประมาณนี้ก็ถือว่าสูงนะคะ ใครชอบควายสายพันธุ์ดีๆเปิดให้ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทราคาพร้อมส่งนะคะเป็นราคาพร้อมส่ง นะคะ ดูให้ดูหลังไปเลยใครชอบของดีๆใครชอบพ่อพันธุ์ดีๆนะคะ อยากทราบพ่อพันธุ์โทรมาหาแม่ค้าได้นะคะ อยากทราบพ่อพันธุ์โทรมาหาแม่ค้าได้นะคะ ถ้าชอบสวยๆลงทุนหน่อยนึงเนาะ ใครสนใจเอาเป็นว่าใครสนใจโทรมาหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มจ้า ให้ดูหลังให้ดูหลัง คือทุกคนหลังแบบแบนแบนเขาเรียกอะไรไม่รู้ ใหญ่ๆหลังเป๊ะๆได้บานข่อยอื่นหลังเป๊ะๆโอเคจ้าใครชอบโทรหาแม่ค้าด่วนได้เลยนะคะโทรพรุ่งนี้เด้อวันนี้แม่ค้านอนแล้วนะคะลงคลิปเสร็จแม่ค้าก็จะนอนแล้วเนาะรอส่งควายเนาะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะเมรีฟาร์มจ้า ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ